ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง soicex นะครับตอนนี้ก็อยู่กับผมมาวินนะครับเมดมารถเมย์นะฮะอ่าตอนนี้เราก็อยู่กับ Ghost Soul M เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเราอยู่กันที่เซิร์ฟไทยนะครับยังอยู่ที่เซิร์ฟไทยเหมือนเดิมนะครับเออเพราะว่าคือเซิร์ฟไทย ซี บี ที เนาะก็อยากจะลองอะไรต่างๆที่ไม่ได้ลองในเกาหลีนั่นเองนะครับซึ่งคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปที่มารีวิวน้องควายเพียวๆเลยนะครับตอนนี้รอบนี้จะเป็นรีวิวน้องควายธนูแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะเพราะว่าตอนนี้น้องควายเวลตันแล้วคุณผู้ชมเออเลเวลตอนแรกถ้าได้มานะครับจะตันที่เลเวลสิบเนาะแล้วต้องจุติเพิ่มอีกสิบสองเลเวลเลยนะครับก็อันเนี้ยคือทางแอดมินเขาก็ทำให้ตันแล้วแหละนะครับซึ่งถ้าทำเองก็น่าจะยากอยู่นะครับเออเนาะ <laughs> ไม่ว่ากันไม่ว่ากันอันนี้เดี๋ยวเราก็ค่อยๆทำได้เนาะเพราะว่าเอาจริงคืออันเนี้ยผมอาจจะต้องลองคือผมไม่ชัวร์แล้วกันนะคุณผู้ชมว่าอันเนี้ยมันจะเท่าแมวไหมนะครับแต่เท่าที่ดู status เริ่มต้นอ่ะมันมี status เท่าแมวเลยครับผมแต่ไม่รู้ว่าแมวมันจะเก่งกว่าไหมนะครับอันนี้ผมไม่ไม่ชัวร์เลยนะครับไม่ชัวร์เลยว่าแมวจะเก่งกว่านี้ไหม นะครับอันนี้ขอขอไม่ชัวร์แล้วกันไม่ฟันธงนะครับสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto นะครับและไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอร์ดนะครับวันนี้ขอเสนอ UgPhone นะฮะแอปพลิเคชันที่จะสามารถช่วยเพื่อนๆได้นะครับฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากมายเลยนะครับ UgPhone นะครับเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นั่นเองนะครับผมหรือว่าเสมือนมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้วปิดคอมไปแล้วนะหรือว่าจะปิดเน็ตไปแล้วตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นั่นเองนะครับซึ่งมันเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้กลัวว่าแบตจะเสื่อมหรือว่ากลัวว่าจะเปลืองค่าเน็ตนะครับ UgPhone ช่วยตรงนี้ให้ดีมากๆเลยนะครับคุณผู้ชม ราคาเริ่มต้นแค่วันละสิบบาทเองนะครับตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น เอ็ม วี พี ดูนะครับซึ่งราคาแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นหนึ่งเท่าแต่ว่าสเปคมันจะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบสามเท่าได้เลยนั่นเองนะครับผมตัว เอ็ม วี พี จะแพงนิดหน่อยแต่ใช้ดีกว่าและก็สบายกว่าแน่นอนนะครับใครสนใจจะดาวน์โหลด UgPhone สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมอย่าลืมกรอกรหัสผมด้วยนะครับรับไปเลยสี่ร้อยแปดสิบแปดเพชรครับผม แต่น้องควายนะครับเราสามารถได้มาจากแพ็คนะครับแพ็ค ซี บี ที นะครับ Event ซี บี ที นะครับเพียงแค่เติม สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับถ้าเติมกับทางหน้าเว็บเขาเนาะแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมเติมกับผมนะครับได้ส่วนลดเพิ่มอีกหนึ่งร้อยบาทในในแพ็คแพ็ค A แล้วกันเนาะแพ็คแพ็ค A กับแพ็ค B นี่ได้ได้ส่วนลดหนึ่งร้อยบาทเลยนะครับแล้วก็แพ็ค C จะได้ลดอ่าเท่าไหร่นะเจ็ดสิบบาทนะครับอืมก็สามารถมาติดต่อกับผมทาง contact ต่างๆนานาได้นะครับแต่คลิปนี้เราจะมารีวิวน้องควายว่ามันเก่งแค่ไหนละกันเนาะคุณผู้ชมอ่ะ อย่างตอนนี้ ผมใส่น้องควายอยู่ ซึ่งผมทำของม่วงไว้แค่นี้ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือ damage ที่เล่นจริงอะไรจริงหมดเลยนะครับ แต่อ่ามันอาจจะได้ status ในประมาณนี้มาไวไปหน่อยเนาะ เพราะว่าถ้าเราซื้อมาตั้งแต่แรกอะ่ะเราจะถามว่าจุติเลยได้ไหมจุติเลยก็ได้นะครับ แต่ก็คิดว่าต้องใช้ทรัพยากรแล้วก็ต้องสุ่มให้มันสำเร็จอยู่นะครับคุณผู้ชมคือคือต้องต้องสุ่มต้องเติมทรัพยากรให้มันเรื่อยๆนะครับถึงถึงจะจุติถึงเลเวลอ่าสิบสองเนาะเพราะว่ามันก็ทำไม่ไม่ง่ายเท่าไหร่ละกัน <laughs> แต่ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับคุณผู้ชมไม่ได้ยากขนาดนั้นอ่าจะจุติหน้านี้เนาะ วิธีจุติก็คือต้องเอาสัตว์ภูตนะครับ สัตว์ภูตต่างๆนานามาย่อยตรงนี้นะครับ ก็จะมาย่อยหน้านี้นะครับ เขาก็จะถามว่าคุณชัวร์แล้วใช่ไหมที่จะย่อย เออ ก็มาย่อยตรงนี้เนาะ ก็จะได้ของวัตถุดิบในการย่อยมาเพื่ออ่าภูตที่สามารถจุติได้นะครับ นั่นก็คือน้องควายของเรานั่นเองนะครับคุณผู้ชมเมื่อกี้ก็คือวิธีที่เราจะหาอุปกรณ์วัสดุอุปกรณ์เอามาจุติน้องควายนะครับ อ่ะ ทีนี้เรื่องจุติเอาไว้ก่อน เรามาดูกันก่อนแล้วกันนะครับว่าถ้าผมถอดน้องควายออกอะ damage ผมจะหายไปมากน้อยแค่ไหนเนาะจาก หกพัน อืมอ่ะถ้างั้นผมขอไม่กด buff แล้วกันนะครับ ขอ เอ เอฟ เค คู่หนึ่งนะ <laughs> ตอนนี้นะครับไม่ได้กด buff ด้วยนะครับ ถ้าผมถอดน้องควายออกเติร์ดเติร์ดเติร์ด มับโอ้หายไปสองหมื่นคุณผู้ชม หายไปสองหมื่น โอ้เท่าไหร่อ่ะ <laughs> เหลือ สามพันเก้าร้อย เองเหรอ เดี๋ยวนะ สามพันเก้าร้อย ลบ ห้าพันสองร้อย โอ้เป็นพัน คือเพิ่มมา หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเก้า หน่วย <laughs> คือเวอร์มาก คือเวอร์เกิน เวอร์มาก คือ สุดโหดสุดตึงจริงกระบงจริงกระเบลนะครับ อันนี้ยังยังไม่รวมตอนกด buff เนาะ คืออ่ะผมจะลองถอดดูก่อนนะครับ ถอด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  ถอดแล้วก็กด buff โจมตีนะ กด buff โจมตีตอนถอดน้องอ่าน้องควายธนูเนาะปึ๊บ อ่า สี่พันแปดร้อย นะครับ ลองดูว่า สี่พันแปดร้อย เป็นยังไง สี่แปดสองห้า นะครับ แล้วถ้าใส่ น้อนควาย ปึ๊บ อืม เอาลบหกสามสามศูนย์เท่ากับ โอ้โห แล้วถ้ายิ่งมี buff คุณผู้ชม ช่วงห่างก็เพิ่มขึ้นไปอีกสามร้อยนะครับ ก็คิดดูว่าถ้าเราใช้ ตัวภูตน้องควายนะครับ จะได้ damage เพิ่มขึ้นมาที่ หนึ่งพันห้าร้อย เลยนะครับ ตอนกด buff เนาะซึ่ง buff นี้เพิ่มเพิ่ม damage ตอนนี้ยังไม่เป็นไทเหอเนาะก็จะเพิ่มแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วถ้าเป็นไทเหอล่ะ โอ้ ไม่น้อยนะเนี่ยสามสิบห้า โอ้นี่นี่เป็นน้องๆของจอมยุทธเลยนะเนี่ย จอมยุทธคือได้ buff โจมตีไทเหอจะกลายเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือได้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เยอะเอาเรื่องคุณผู้ชม เยอะจัด ทีนี้ ถ้าไม่ใช้น้องควายล่ะ ใส่ตัวธรรมดาห่างกันเยอะไหม อือหือ อือหือ สี่พันนะครับ สี่พันนะ แล้ว โอ้โห พันหนึ่ง <laughs> พันแต้ม แต่ต้องต้องบอกก่อนเหมือนกันนะว่ามันแน่นอนนะครับ ถ้าเราเอ่อเพิ่งซื้อน้องควายมา เรายังไม่ได้จุติเราก็จะไม่ได้ status ประมาณนี้นะคุณผู้ชม อันนี้ status เป็น status ที่จุติ level max เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือให้รู้ไว้เลยว่าถ้าจุติแล้วอ่ะมี damage เพิ่มมาแน่ๆพันห้าขั้นต่ำนะครับ ขั้นต่ำแล้วพันห้านะคุณผู้ชม เออ พันห้าไม่รวมห้อมแฮ่ <laughs> มุกอะไรวะเนี่ย พอเราตี เป็นไง มันมันต่างกันเยอะจริงอ่ะ <laughs> มันต่างกันเยอะจริงอ่ะ แล้วนะผมยังไม่ได้กด buff ปลาเนาะ มีไหม หมดไปแล้ว อ่าไม่เป็นไร ผสมใหม่ คือ ต้นเกมเราได้ damage มา หนึ่งพัน นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ <laughs> มันมันเยอะอ่ะ อ่ะเห็นไหมพอผมกด buff ปลาก็ขึ้นไป หกพันเจ็ดร้อยแหละ เออคุณผู้ชมมัน มันดูยังไงมันก็คุ้มว่ะ คือคือพูดพูดถึงว่าถ้ามีมีน้องอ่าควายธนูไว้ครอบครองอ่ะดูยังไงก็คุ้มนะครับเพราะว่าถ้าเราจะต้องการครอบครองน้องแมวนะครับน้องแมวต้องเติมสะสมเท่าไหร่ไม่รู้เนาะถึงจะได้มีเลทที่อ่า หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับต้องใช้เท่าไหร่ไม่รู้ถึงจะได้ มีเลทที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน แต้มเนี่ยอืมแต่กลับกันเราซื้อแพ็คของตอนช่วง ซี บี ที เนี่ยอ่าแพ็คใหญ่เนาะแพ็ค A นะครับก็ได้เลยนะครับเออหรือแพ็ครองก็ได้นะครับก็ได้แล้วนะครับ คุ้มดีแลกกับเสียเงิน ห้าพัน บาทน่ะ <laughs> ใช่ คือถ้าถ้าเป็นเซิร์ฟเกาหลีนะคุณผู้ชมอันนี้ผมบอกก่อนว่า ห้าพัน บาทอ่ะผมว่าได้ได้แค่ของอ่ะถ้าผมเป็นคนที่เล่นเกาหลีมาเงี้ยคือ ห้าพัน บาทอ่ะผมว่าผมได้แค่ของผมไม่ได้พูด <laughs> คือพูดผมไม่ได้อ่ะคือแมวแมวผมไม่ได้อ่ะนะครับนะ อ่ะอันนี้ผมผมว่าก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับรีวิวน้องควายธนูนะครับที่แน่ๆแล้วมีมันต้องดีกว่าไม่ไม่มีอยู่แล้วนะครับช่วงเริ่มต้นก็จะสามารถอ่ามี damage แบบพรั่งพรูขนาดนี้ได้แบบง่ายๆเลยเนาะคือมันจริงๆมันมันก็อาจจะไม่ได้ขนาดนี้เป๊ะๆเนาะเพราะว่าเรายังไม่ได้จุตินะครับถ้าหลังจุติไปแน่นอนว่า damage ก็จะสะบรึมอย่างนี้เลยนะครับคุณผู้ชมเนาะก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับสำหรับรีวิวน้องควายธนูนั่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ